เราก็จะมาอธิบายเนาะเกี่ยวกับเรื่อง Queen of Gem กันนะคะ ว่าทางร้านแอมและร้าน Mohan เนี่ยก็คือร้านแอมเนี่ยจะเป็น Jaf BKK ของ Mohan นี่จะเป็น
Jaf Gem Center ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดใหม่กอกลับกันนะคะ ว่าวันนี้แอมและ Mohan มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Queen of Gem หรือราชินีแห่งอัญมณีนั่นเองคือ
โอปอนั่นเองครับ
โอปอนะคะ โอปอจะมีกี่สี
มันมีทั้งหมดตอนนี้เกือบ7สีครับ
number one เลย
Number one สีขาวครับ
สีขาว number two
ครับ สีดำครับ
สีขาว สีดำ three
ครับ blue ครับ สี blue สีน้ำเงินครับ
blue blue นี่จริงๆนี่หายากไหมคุณ
หายากครับ
ไม่ค่อยจะเจอเลยเนาะ
ใช่ครับ น้อย
แล้ว red ล่ะ red กับไฟ pink ล่ะ เรามาไล่ลำดับให้คุณ Mohan อธิบายกันดีกว่าว่า ลูกค้าต่างชาตินะ เรามาแชร์กันดีกว่าวันนี้ว่าลูกค้าต่างชาติกับลูกค้าไทยเป็นยังไงอ่ะเป็นลูกค้าต่างชาติดีกว่า
ครับ
ชอบสีไหน
สีดำครับอันดับแรกเลย
สีดำ
อันดับแรก อันดับที่สองมาเป็นสี blue ครับ ชอบมาก สี blue
สี blue
ที่หายากมากนะครับสีน้ำเงินนะครับ
สี blue ใช่ใช่และ
ครับ
สี blue กับสีดำนี่มันก็แตกต่างกันเห็นได้ชัดไหม
แล้ว เห็นได้ชัดครับ สี blue นี่ก็จะออกไปเป็นสี blue ไปเลย คือสีดำก็จะสีดำ แต่ blue เนี่ยก็จะเป็น sky blue อะครับ จริงๆแล้วเป็นฟ้าน้ำเงินใช่ไหม เขาจะเรียกว่าฟ้าน้ำเงินประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นโอปอขาวครับ ครับ เสร็จแล้วตามมาโอปอขาว แล้วก็จะเป็น pink opal แล้วก็โอปอไฟครับ โอปอไฟนี่จริงๆแล้วคนเล่นเยอะมาก แต่ในราคาที่สูง เขาก็จะแบบว่าเน้นไปในสีพวกนี้ก่อน เพราะว่าโอปอไฟมันราคามันสูงมาก เพราะถ้ามีไฟในโอปอไฟราคามันสูงกว่าเยอะมากครับ เสร็จแล้วตามมาก็จะเราจะมีสีแดงด้วยครับ โอปอแดง
สีแดงก็จะเป็นแบบต่างหูที่แอมใส่อยู่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Red Opal ครับ
Red Opal นี่หายากเหมือนกันไหม
ก็หายากเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้มาตอนนี้ในสต็อกเนี่ยเกือบปีหนึ่งครับ เราตามหา Red Opal มานานมาก
ใช่ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโอปอสีไหนนะคะ inbox เข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ ยังไงแอมก็จะตอบ inbox นะคะ แล้วก็จะมีโอปอเป็นเซตของโอปอนำเสนอให้นะคะ
ครับ
วันนี้แอมขอจบคอนเทนต์โอปอนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แอมกับ Mohan ขอตัวไป live show ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย